สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะวันนี้หนูมีงาน6ตะกอนะคะพี่ๆค่ะมานำเสนอพี่ๆนะคะผืนนี้เป็นงานร้อยดาวนะคะพี่ๆค่ะงานร้อยดาวทอมือ 100% นะคะพี่ๆค่ะขนาดของผ้า1x2 เมตรค่ะผ้าอาบน้ำยาเย็บเก็บริมสวยงามนะคะพี่ๆค่ะท้องผ้าเป็นยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะพี่ๆค่ะเชิงเป็นเชิงหัวใจนะคะพี่ๆค่ะสวยงามมากลายร้อยดาวเป็นลายที่มัดยากทอยากมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะเพราะว่าเขามีสีสันในตัวท้องผ้านะคะพี่ๆค่ะผ้าอาบน้ำยาเย็บเก็บริมให้เรียบร้อยนะคะก่อนจัดส่งพี่ๆท่านใดสนใจกด1แจ้งรับได้นะคะพี่ๆค่ะผืนละ 3,290 บาทค่ะพี่ๆค่ะสนใจแจ้งรับได้นะคะ ค่ะผืนนี้เป็นผืนที่2นะคะพี่ๆค่ะงาน6ตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นลายโฮนะคะพี่ๆค่ะลายโฮเป็นลายประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะท้องผ้าจะออกเป็นแดงเม็ดมะขามนะคะ ขนาดผ้า1x2 เมตรนะคะพี่ๆค่ะเชิงเป็นเชิงต้นสน ค่ะ พี่ท่านใดสนใจกด2แจ้งรับได้เลยนะคะส่งผืนละ 3,290 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นผืนที่3นะคะพี่ๆค่ะเป็นงาน6ตะกอผืนนี้เป็นทอยกดอกลูกแก้วนะคะพี่ๆค่ะด้านบนเป็นลายโฮนนะคะส่วนด้านล่างเป็นเชิงผีเสื้อนะคะพี่ๆค่ะผีเสื้อแล้วก็มา เนี่ยค่ะท้องผ้าจะออกท้องผ้าสีน้ำตาลเข้มออกไปทางดำนะคะพี่ๆค่ะ สวยงามมากๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจกด3แจ้งรับได้เลยนะคะผ้าอาบน้ำยาเย็บเก็บริมสวยงามนะคะ ขนาดของผ้า1x2 เมตรค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ส่งอยู่ที่ 3,290 บาทนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจแจ้งรับได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูจะทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายรูปนะคะพี่ๆค่ะขอบคุณค่ะ